อย่างปี 2540 ในช่วงที่มีการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว จำได้หรอกชื่ออะไรนะ ฮะ ไอ้จิต
ในช่วงที่มีการแก้รัฐธรรมนูญ 2540 แล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยอะไรมันทำให้เกิดปัญหาในบ้านเมืองคะ
อะไรนะ
หลังจากแก้รัฐธรรมนูญปี 2540 และคิดว่ามีการปฏิรูปการเมืองแล้ว
ก็ความ ขัดแย้งมันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆใช่ไหม
ใครเป็นคนสร้างความขัดแย้งคะท่าน
ไม่ทราบครับผมไม่ทราบครับ
ตอนนั้นเนี่ยพันตำรวจโททักษิณได้บริหารงานตามรัฐธรรมนูญมาตราตามรัฐธรรมนูญปี 40 นะคะ
หนูอย่าถามอย่างนี้สิ ถามแบบ ถามแบบไปด้วยกันได้หน่อย
ถ้าท่านไม่ได้ยึดอยู่ที่ปัญหาหลักแล้วท่านจะแก้ปัญหาได้หรอคะ
ปัญหาหลักอะไรนะ
ปัญหาหลักตรงนี้วันนี้เนี่ยถ้าท่านบอกว่าจะต้องปฏิรูปการเมืองอยู่ตรงไหนคะ
อ้าวคือผมอยากอย่างนี้นะ อย่างที่โทนี่แบร์มาพูดเนี่ยนะปัญหาข้อขัดแย้งมันก็มีอยู่ ไม่ว่าประเทศไทยประเทศอื่นก็มีเยอะแยะมากมายแก่กองโน่นไม่ว่าอเมริกาอังกฤษก็มีทั้งหมดทีนี้เราจะหยุดตรงนี้ได้ไหมไปดูว่าอนาคตเราจะทำยังไงเรื่องปฏิรูปประเทศไทยเกิดผลดีต่อลูกหลานด้วยกันเราจะไม่พูดเรื่องปัจจุบันไม่พูดเรื่องอดีตที่ผ่านมา
ไม่พูดอดีตไม่พูดปัจจุบันแล้วจะไปอนาคตได้ยังไงคะ
เอาถ้าร่วมมือกันก็ไปก็ได้ต้องร่วมมือกัน
ท่านหมายถึงว่าทุกอย่างลืมกันไปฆ่าก็ไม่เป็นไรเผาก็ไม่เป็นไร แล้วโกงก็ไม่เป็นไรเหรอคะ
ไอ้หนู คุณแรงไปแล้วเนี่ยคุณแรงไปแล้วอย่า
ท่านคะแล้วในส่วน
ผมไม่ตอบคุณไม่ตอบคุณ ไม่พูดครับไม่พูดครับ
ขอ ง อดีตเลขาสหประชาชาติเนี่ยก็บอกว่าแนะนำว่าในส่วนของปัญหาเมืองไทยเนี่ย
ใช่
ค่ะ
คุณแบบนี้ทุกทีแหละ
ท่านคะ พี่อนันต์เนี่ยก็แนะนำว่าปัญหาเมืองไทยไม่ได้มีความสลับซับซ้อนอะไรแค่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณเนี่ย พิจารณาสองเรื่องคือจะเห็นแก่ตัวเองหรือเห็นแก่ประเทศชาติท่านมองยังไงคะ
ผมไม่มีความเห็นครับ
แล้วท่านคิดว่าอะไรคือปัญหาในขณะนี้ได้ไหมคะ
เอาปัญหาความขัดแย้งก็ได้ความคิดเห็นมันไม่ตรงกันแต่ไม่ต้องการให้เกิดการแตกแยก
จะไม่
แล้วอะไร คือต้นเหตุที่ทำให้ความคิดเห็นไม่ตรงกันล่ะ
จะไม่แก้ที่ต้นตอหน่อยละฮะเพราะว่าหลายฝ่ายบอกว่าต้นตอเนี่ยอยู่ที่อดีตนายกทักษิณ
ไม่ทราบผมไม่ทราบ
ท่านไม่คิดว่าคุณทักษิณนี่เป็นศูนย์กลางของความขัดแย้งในขณะนี้หรอ
ไม่ทราบผมไม่ทราบเรื่องนี้ไม่ทราบ
ท่านในขณะนี้เนี่ยในขณะที่ท่านบอกว่า แต่รัฐบาลกำลังเป็นคนสร้างเงื่อนไขที่ทำให้เกิดความขัดแย้งหรือเปล่า
ไม่ทราบ ผมพยายามที่จะพูดจาคุยกันให้ทุกฝ่ายให้เข้าใจ ซึ่งกันและกันรายละเอียดคงตอบพวกคุณไม่ได้หรอก
ถ้าไม่ตั้งต้นที่ความจริงแล้วเริ่มต้นแก้ที่ต้นตอ
อะไรนะ
ถ้าไม่เริ่มต้นที่ความจริงก่อนและเริ่มต้นแก้ปัญหาที่ต้นตอจะแก้ปัญหาด้วย
ก็ต้องค่อยๆแก้ไปสิทำความเข้าใจกันสิใช่ไหมล่ะ
ร่วมใจยังไงอะคะ
ทำความเข้าใจกัน
ให้ใครทำความเข้าใจกับใครคะ
ก็พวกเราทั้งหลายคุณเองด้วยเหมือนกันคุณต้องเข้าใจด้วยเหมือนกัน
หนูเรียนถามท่านว่าคุณทักษิณเนี่ยทำผิด
ผิดอะไรล่ะ
คะที่ศาลฎีกา
ยังไงอ่ะพูดมาอย่างนี้อ่ะแล้วคุณจะว่าไง
ศาลฎีกาในความเห็นของท่านก็คิดว่าไม่เป็นธรรมคุณทักษิณเหรอคะ
อ้าวไม่ใช่อย่างผมเองอะพรรคชาติไทยเนี่ยถูกเว้นวรรคตั้ง5 ปีจุดนี้และไปทำหรือเปล่าตามที่อย่างเงี้ย
อันนี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญซึ่งตอนที่ท่านลงเลือกตั้ง
เนี่ย คุณก็อ้างอยู่รัฐธรรมนูญเนี่ย
ซึ่งตอนท่านลงเลือกตั้งเนี่ยกติกานี้มันก็มีอยู่นะคะ
ไม่ไหวตรงนี้ไม่ไหว
ท่านบอกว่าท่านรับจะไปพูดคุยเนี่ยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเท่ากับว่าท่านไม่ยอมรับกติกาตาม
ท่านรับจะไปพูดคุยเรื่องพรบ
อะไรนะ
รัฐธรรมนูญ
นิรโทษกรรมเนี่ยค่ะท่านหมายถึงว่าจะไปพูดคุยกับ ทางรัฐบาลซึ่งเป็นเสียงข้างมากนะคะ
อ๋อไม่ใช่จะดูเรื่องมาตรา3ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น
ค่ะ ค
ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นื
ออาจจะมีการถอนปรับหรือยังไงคะ
ไม่ทราบขอมีอะไร
เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในขั้นกรรมาธิการนะคะ
ใช่มันสามารถแปรยติได้ แปรยติให้ชัดเจนขึ้นได้
แปรยติแต่ว่าหมายถึงว่า
ในหลายเรื่องที่เป็นห่วงหลายเรื่องที่เป็นห่วงนะสามารถแปรยติได้
เสียงสนับ แต่เราต้องอาศัยเสียงจากพรรคร่วมด้วยกันตรงนี้
ก็ต้องความเข้าใจกันนะว่าแต่อันนี้กูจะแก้อย่างนี้กูจะเพิ่มเติมอย่างนี้เพราะมาตรา3บางทียังไม่ชัดเจนใช่ไหม
ตรงนี้ความเป็นไปได้ที่จะให้มีการสอบถอดเป็นไปได้ไหมครับ
มันคงลำบากนะ
ท่านบอกว่าท่านเป็นนักการเมืองมาค่อนข้างนาน แล้วก็มีประสบการณ์มาอย่างโชคโชนเนี่ยในส่วนช่วงชีวิตที่เหลืออยู่ท่านคิดว่าจะทำ